มบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรม สังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ ม ณีนพรัตน์ สีสา สะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อา หังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรม สังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ ม ณีนพรัตน์ สีสา สะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีสมหาเถ รัง อา หังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโต พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะ โม พุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ ม ณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาภิทานังวาลังคันธัง ติวาลีจมหาเถ รัง อา หังวันทามิปุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทา มิสัพพโส พุทธ ธัมม สังฆ ปูเช มิ
น้อมบารมีรวมหลวงพ่อ กำลังใจสรณาคม กำลังจักรพรรดิ บารมีรวมโพธิสัตว์ แผ่ไป ข้อวิมานตั้งกองบุญ ปรับภพภูมิเขานะ จากหยาบให้เป็นละเอียด น้อมเอาบุญกับ พลังงาน เป็นคลื่นเดียวกันกับถ้ำเมืองและสาขา คลื่นเดียวกันกับหลวงพ่อนะ สัพเพ พุทธา สัพ
เพ ธัมมา สัพเพ สังฆา อา ปะ ตา ปะเจ กา นัง จ ยังพลัง อา รัหันตานันจะ เต เช นะ รั ขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภา ลาป ตา ปัจเจ กา นัง จยังพลัง อา หันตานันจะ เต เช นะ ราคังพันธา มิ สัพพโส สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภา ลาป ตา ปัจเจ กา นัง จ ยังพลัง อา หันตา นันจะ เต เช นะ ราคังพันธามิ สัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ
ธุ
ไม่กินหมาก กินหมากใช่ไหม หลวงพ่อท่านฉันหมากหรือเปล่า ตอนแรกเนี่ยใช่ไหม
จะไปไหนผู้มีประโยชน์
หลวงพ่อท่านฉันหมากหรือเปล่า
ฉัน
ใช่ไหม ท่านมาตอนแรกอะ
ใช่ ไม่มาได้ไง มาคารวะหลวงปู่
ขอถวายปัจจัย
สาธุ
ติด เต็มตัวหลวงตา
ฮะ
ไม่ติดเต็มตัว
ของหลวงพี่ครับให้หลวงพี่ครับ
อันนี้ พัดลมด้วยนะลูกพัดลมที่คุณมีใช่ไหม
นี่ให้ไง
ที่นี่
ค่ะ สาธุค่ะ
ช่วงบ่ายๆร้อน
ไม่ใช่แต่หลวงตาไปแล้วนะที่ต้นโพตรงกบินเอ้ยไม่ใช่ตรงปาจีน ตรงต้นโพ อ่า
ไปมาแล้ว
ไปแล้วอ๋อไปแล้ว
อ๋อใต้ต้นโพเลยเหรอ
ไปแล้วใช่ไหมคะ
นี่ไงลง
ไปบ่อยแล้ว
ไปแต่ว่า ไม่แน่ใจนะว่าสวน
พวกเราไปนั่งสมาธิกันเป็นครึ่งวันเลยหลวงตา
โน่น ต้องไป
มันคนละฝั่งกันนะ
รอยพระบาทที่แถวๆนั่นแหละ รอยพระบาทอะไรนะตรงนั้นน่ะ
ที่เป็น สวน
ที่มีหินน่ะ
โบราณสถาน
นั่นแหละ
อันนั้นไปด้วยเหมือนกันแล้วก็มีบ่อน้ำทิพย์ด้วยนะคะ
ใช่มีบ่อน้ำทิพย์ แต่ว่า
โอเคมัน
ต้องไปเติมไฟให้มัน
เติมไฟ ต้องแบ่งเวลาไว้ให้เขาด้วยนะ
ใช่
ต้องแบ่ง
เดี๋ยวจะไปเติมไฟ
หลวงตาเคยลงไปในถ้ำไหมคะ
2 1 3ก็ คนนี้เลย
ของทางคุณพอเลย เหมือนเนี่ย เป็นยามเป็นยาม
ค่ะก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ